สามก๊ก ปรัชญาธุรกิจ ตอน กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าว เมื่อครั้งที่โจโฉยกทัพไปตีฮันต๋งได้สำเร็จ กิตติศัพท์ความเก่งกาจสามารถของโจโฉก็เลื่องลือกระฉ่อนมาถึงเสฉวน ในขณะนั้นเล่าปี่เพิ่งจะเข้ายึดครองเสฉวนได้ไม่นาน ราษฎรภายใต้การปกครองพากันหวาดกลัวโจโฉ เกรงจะต้องเสียเสฉวนให้แก่โจโฉสืบต่อไป บ้านเมืองยังไม่ปกติและไม่มีความเข้มแข็ง เล่าปี่จึงปรึกษากับจูกัดเหลียงขงเบ้ง เพื่อหาแนวทางแก้ไขความหวาดกลัวของราษฎร จูกัดเหลียงจึงวางกลอุบายไม่ให้โจโฉยกทัพมาตีเสฉวน และอธิบายให้เล่าปี่เข้าใจว่า โจโฉนั้นยังกริ่งเกรงซุนกวนอยู่ จึงให้แฮหัวตุ้นกับเตียวเลี้ยวอยู่รักษาหับป๋า เมื่อโจโฉยกมาตีฮันต๋งก็เอาแฮหัวตุ้นมาด้วย ขอให้แต่งตั้งผู้มีสติปัญญา ไปว่ากล่าวแก่ซุนกวนว่า ท่านจะให้กังแฮ เตียงสา หุยเอียง แล้วยุยงให้ซุนกวนยกมาตีหับป๋า โจโฉรู้ก็จะเป็นกังวลเลิกทัพกลับไป เล่าปี่จึงมอบหมายให้อีเจี้ยไปเป็นทูต ชี้แจงข้อเสนอต่อซุนกวน ซึ่งซุนกวนเห็นดีงามด้วยกับข้อเสนอของเล่าปี่ จึงนำทัพยกไปตีหับป๋า โจโฉเมื่อทราบเรื่องการบุกหับป๋าก็ตกใจ รีบเลิกทัพจากฮันต๋งกลับไปเตรียมรับมือซุนกวนแทน ล้มเลิกแผนการที่จะไปตีเสฉวนของเล่าปี่ ทัพของโจโฉและซุนกวนทำศึกสงครามอยู่นานก็ไม่สามารถเอาชนะกันได้ จนกระทั่งยอมเลิกทัพกลับกันไปเอง เล่าปี่จึงมีโอกาสสะสมกำลังทหารของตนเอง และยกทัพไปตีฮันต๋งในเวลาต่อมา กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าวหรือ เหวยเว่ยจิ้วจ้าวของจูกัดเหลียง ก็ประสบความสำเร็จในการปกป้องเสฉวนของเล่าปี่ และสามารถนำทัพไปตีฮันต๋งได้อย่างงดงาม สรุป กลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าว หรือเหวยเว่ยจิ้วจ้าว เป็นหนึ่งในกลศึกสามก๊ก เป็นกลยุทธ์ที่หมายถึงการที่ศัตรูรวบรวมกำลังทหารและไพร่พลไว้เป็นจุดศูนย์กลาง ทำให้เกิดกำลังและความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น ควรที่จะใช้กลยุทธ์ในการดึงแยกศัตรูให้แตกออกจากกัน เพื่อให้กำลังไพร่พลทหารกระจัดกระจาย คอยระแวดระวัง มีความห่วงหน้าพะวงหลัง แล้วจึงบุกเข้าโจมตี ตามความหมายของตำราพิชัยสงครามคือ การบุกเข้าโจมตีในจุดที่อยู่นอกเหนือความคาดหมาย โจมตีในจุดที่ศัตรูไม่ได้เตรียมการตั้งรับและคอยระวังป้องกัน ย่อมถือว่าได้เปรียบ และได้รับชัยชนะมาแล้วครึ่งหนึ่ง ในการทำศึกสงคราม การบุกเข้าโจมตีศัตรูจะบุกเข้าทางด้านหน้า ซึ่งเป็นเพียงกลศึกอุบายหลอกล่อให้ศัตรูหลงทิศ และนำกำลังบุกเข้าโจมตีทางด้านหลัง การแสร้งบุกโจมตีทางด้านตะวันออก แต่จริงแล้วบุกเข้าโจมตีทางด้านตะวันตก การทำให้ศัตรูคาดเดาแผนการรบไม่ถูก ทำให้เกิดความสับสนในการวางแผนป้องกันฐานทัพ พึงหักเอาในขณะที่ศัตรูเป็นฝ่ายที่ไม่ได้เตรียมความพร้อม เข้าจู่โจมในยามที่ศัตรูไม่ได้คาดคิด ตำราพิชัยสงครามกล่าวไว้ว่า เมื่อเห็นจุดอ่อนเปราะของศัตรู เราต้องใช้กลยุทธ์พิสดารโจมตี ตัวอย่างการนำเอากลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าวไปใช้ได้แก่ จูกัดเหลียงที่หลอกให้โจโฉนำทัพไปรบกับซุนกวน และบุกเข้ายึดฮันตงจากโจโฉได้สำเร็จ ท่านผู้ฟังคิดเห็นว่ากลยุทธ์ล้อมเว่ยช่วยจ้าว สามารถปรับใช้กับธุรกิจท่านได้อย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านทางคอมเมนต์ เพื่อเป็นวิทยาทานให้แก่ผู้ฟังทุกท่านได้นะคะ ขอบคุณแหล่งข้อมูลอ้างอิงจากวิกิพีเดีย สนับสนุนโดยฟาร์มเกษตร จำหน่ายปุ๋ยตรา เอฟ เค ดับเบิลยู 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 ดอท ฟาร์มเกษตร ดอท โอ อาร์ จี